ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch History ครับกับตัวละครสาวหน้าคมขวัญใจหนุ่มๆมากมายนะนั่นก็คือ Pharah นั่นเอง และก็อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าชื่อจริงของเธอนั้นก็คือฟาริฮาอามารีครับลูกสาวของอนาอามารีรองหัวหน้าของกลุ่ม Overwatch และในเมื่อฟาริฮาอามารีครับมีแม่ที่มีความสามารถขนาดนี้และอยู่ในตำแหน่งที่ดีขนาดนี้ครับทำให้ฟาริฮาอามารีนั้นได้ทำการฝึกฝนวิชาการต่อสู้จากแม่ของเธอครับและยังเติบโตขึ้นท่ามกลางสมาชิกของกลุ่ม Overwatch อีกด้วย และก็ไม่น่าแปลกใจครับถ้าเกิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะซึมซับเรื่องราวต่างๆครับทำให้เธอนั้นอยากจะกลายเป็นฮีโร่และกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Overwatch ครับแต่ว่าแม่ของเธอซึ่งเป็นรองหัวหน้าเนี่ยกลับรู้สึกว่าการเป็นสมาชิก Overwatch นั้นไม่ใช่สิ่งที่เธออยากให้ลูกของเธอเป็นครับทั้งสองคนนั้นก็เลยเริ่มจะตีตัวออกห่างกัน และถ้าหากว่าเธอต้องการจะเข้ากลุ่มของ Overwatch ให้ได้ครับสมาชิก Overwatch ทุกคนนั้นก่อนจะถูกทาบทามก็มักจะมีผลงานที่ดีเยี่ยมมาก่อนครับ เพราะฉะนั้นครับหลังจากที่เธอโตขึ้นมาครับเธอก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพของอียิปต์ครับเพื่อที่จะสร้างผลงาน และก็เป็นอย่างที่หลายๆคนน่าจะเดาได้ครับว่าความสามารถของเธอนั้นอยู่ในระดับสูงครับและผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนของเธอนั้นก็รักเธอมากๆซึ่งระดับผลงานที่ดีขนาดนี้ครับก็ไม่ยากเลยครับที่เธอนั้นจะได้รับการทาบทามเข้ากลุ่มของ Overwatch ครับแต่ว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นครับเนื่องจากว่ากว่าเธอจะสร้างผลงานได้ครับ Overwatch ก็ล่มไปซะแล้ว และเมื่อสถานการณ์กลายเป็นแบบนี้ครับฟาริฮาอามารีก็เลยลาออกจากกองทัพครับเพื่อที่จะไปมองหาเป้าหมายใหม่ให้กับชีวิต แต่คนที่มีความสามารถระดับเธอนั้นก็ว่างงานได้ไม่นานครับบริษัท Helix Security International ครับซึ่งเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยระดับโลกนะครับก็ได้มาทาบทามเธอครับว่าจะมาร่วมงานด้วยกันไหม ซึ่งฟาริฮาอามารีนั้นก็รู้จักชื่อเสียงของบริษัทนี้เป็นอย่างดีครับทำให้เธอนั้นตัดสินใจเข้าร่วมโดยไม่มีการลังเลเลยและงานแรกที่เธอได้รับครับก็คือเป็นหัวหน้าทีมไปคุ้มกันศูนย์วิจัยระบบปัญญาประดิษฐ์ครับหรือว่าระบบ AI นั่นเองครับ โดยศูนย์วิจัยนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่ที่เธออยู่เลยครับนั่นก็คือกีซ่าประเทศอียิปต์นั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าความสำคัญของงานที่เธอกำลังทำอยู่นี้นั้นมีผลต่อระดับโลกเลยทีเดียว และก็อย่างที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่และมีชื่อเสียงมากครับเพราะฉะนั้นครับเจ้าหน้าที่ของ Helix Security International ครับจึงไม่ได้ใส่แค่ชุดเกราะกันกระสุนธรรมดาครับโดยเฉพาะ Pharah ครับที่เธอได้ใส่ชุด Raptora Mark 6 นะครับก็คือชุดที่เราเห็นกันในเกมที่สามารถบินได้ยิงได้และสามารถยิง missile ได้มากมายนั่นแหละครับ จบนะครับสำหรับเรื่องราวของ Pharah นะครับที่ถูกใช้เป็นเหมือนฉายาของฟาริฮาอามารินะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราจะมาต่อกันในส่วนของ comic อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับอย่าลืมนะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ